วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พรรครวมไทยสร้างชาติ และสสภาคใต้ครับ เป็นกรณีที่มีภาพเป็นเรื่องของปฏิทิน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีการจัดทำขึ้นมา ปรากฏว่ามีภาพของสสพรรคพลังประชารัฐ จากจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณสายัณห์ยุติธรรม ภาพนี้แหละครับ ประกบคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นได้มาจากแคนดิเดตที่พรรคพลังประชารัฐเสนอ แต่ว่าสัญลักษณ์ที่อยู่เบื้องหลัง สัญลักษณ์ที่อยู่ข้างหน้า ดูเหมือนจะไม่ใช่สัญลักษณ์ของพรรคพลังประชารัฐนะครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ มีข้อความเขียนว่ารวมไทยสร้างชาติผงาดบนเวทีโลกด้วย อันนี้ก็เลยกลายเป็นคำถามขึ้นมาทันทีเลยครับว่า ถามตรงไปตรงมาใกล้เลือกตั้งแบบนี้ ทำปฏิทินแบบนี้ทำได้หรือไม่ได้ ผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือเปล่า มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลังเกิดความเคลื่อนไหวในการย้ายพรรคของสสพรรคพลังประชารัฐก็เริ่มมีการขยับตัวชัดเจนมากขึ้นนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือกรณีของคุณสายัณห์ยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐที่ก่อนหน้านี้ก็ประกาศชัดนะครับว่าพร้อมย้ายตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อลงเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในสมัยหน้า และมีการเผยแพร่ภาพนี้ออกมาครับ เป็นการจัดทำปฏิทินที่บอกว่าเป็นรูปตัวเองคู่กับนายกรัฐมนตรี พร้อมข้อความสวัสดีปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตาสัญลักษณ์พรรครวมไทยสร้างชาติให้มันชัดเจนไปเลยครับ เรื่องนี้ทำให้นายสมชัยศรีสุทธิยากรสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.โพสต์ข้อความผ่าน Facebook สมชัยศรีสุทธิยากร ระบุข้อความทักท้วงเตือนถึงสสพลังประชารัฐก็คือคุณสายัณห์ยุติธรรมเนี่ยแหละครับ เตือนเลยถึงการจัดทำปฏิทินรูปตัวเองถ่ายภาพคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บอกเลยนะครับว่านี่อาจจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายการเลือกตั้งและกกต.สามารถเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งได้ คุณสมชัยโพสต์แบบนี้ครับ ตามภาพเลยนะครับ ผมขออนุญาตอ่านให้ฟัง คุณสมชัยบอกว่าปฏิทินนี้อาจมีปัญหา สสพรรคพลังประชารัฐท่านหนึ่งทำปฏิทินรูปตัวเองถ่ายคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีข้อความรวมไทยสร้างชาติผงัดบนเวทีโลก และมีตราสัญลักษณ์พรรครวมไทยสร้างชาติ หนึ่ง คุณสมชัยแยกย่อยเป็นข้อๆเลยนะครับ ข้อแรกบอกว่าการแจกปฏิทินเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงเป็นเรื่องผิดกฎหมายเลือกตั้ง กกต.เคยมีแนวปฏิบัติแจกใบแดงและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้สมัครสวจังหวัดระนองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้ว สอง คุณสมชัยบอกว่าการที่สสดังกล่าวได้นำรูปพลเอกประยุทธ์มาใส่ในป้ายที่มีเจตนาหาเสียงให้แก่ตนและพรรครวมไทยสร้างชาติถือเป็นความผิดเพราะพลเอกประยุทธ์เป็นคนนอกไม่ใช่สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ สาม หากกรณีดังกล่าวกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติทราบและรู้เห็นเป็นใจกรรมการบริหารพรรคมีความผิดด้วย และสี่ครับหากกรณีดังกล่าวกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ทราบและเป็นการกระทำโดยพลการของสสพรรคอื่น คุณสมชัยบอกเลยนะครับเสนอเลย ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ควรมีการแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าแจ้งต่อกกต.ในความผิดตามมาตราสามสิบสองของกฎหมายลูกพรรคการเมืองที่ใช้ตราสัญลักษณ์หรือข้อความที่ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นพรรคการเมืองและมีเจตนาสร้างความเสียหายต่อพรรค คุณสมชัยบอกว่าถ้าใครมีหลักฐานเพิ่มเติมส่งมาที่ผมได้เลยครับ อ่า ก็เป็นเสียงออกมาทักท้วงนะครับว่า แม่ทำปฏิทินแบบนี้เอารูปตัวเองมาเป็นรูปคู่กับพลเอกประยุทธ์แถมใส่โลโก้ใส่ข้อความรวมไทยสร้างชาติ อาจจะผิดกฎหมายได้ โดยหลังจากมีการพูดถึงการจัดทำปฏิทินดังกล่าวว่าส่อแววผิดกฎหมายนั้นต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่รัฐสภาคุณสายัณห์ยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐได้มีการชี้แจงกรณีดังกล่าวที่มีคนทักท้วงว่านี่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งว่า คุณสายัณห์บอกว่ายืนยันนะครับว่ายังไม่มีการจัดทำปฏิทินหรือป้ายไวนิลคู่กับพลเอกประยุทธ์เพื่อนำไปแจกประชาชนหรือไปติดตั้งตามถนนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม้แต่พิมพ์สักแผ่นก็ไม่ได้ทำเพราะตนทราบดีว่าการแจกปฏิทินอาจเข้าข่ายการแจกทรัพย์สินส่วนเรื่องนี้เป็นแค่การทำกราฟิกออกมา เป็นการออกแบบรูปคู่กับนายกรัฐมนตรีเพื่อเตรียมทำเป็นปฏิทินและป้ายไวนิลแล้วส่งให้เพื่อนตนดูในไลน์แต่ว่าก็มีรูปหลุดออกไป คุณสายัณห์บอกว่าแค่เพียงเตรียมการจะทำแต่ยังไม่ได้ทำถือว่าไม่มีความผิดนะยอมรับว่าที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เคยทำป้ายไวนิลสวัสดีปีใหม่เป็นรูปคู่นายกและมีข้อความพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อสื่อสารความหมายให้เข้าใจตรงกันในช่วงโควิด สิบเก้า และตอนนั้นก็หมายความว่าย้อนกลับไปมีปี หกสี่ เนี่ยนะครับ คุณสายัณห์บอกว่าตอนนั้นพรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่เกิดขึ้นมาอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งสามารถไปย้อนดูปฏิทินเก่าๆของตนที่แจกให้ชาวบ้านดูได้ก่อนหน้านี้ ส่วนนั้นส่วนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณสายัณห์บอกว่าไม่เกี่ยวข้องพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวข้องตนเป็นคนคิดเองที่นำรูปไปประกบพลเอกประยุทธ์และสถานการณ์ข้างหน้าหากนายกไปอยู่ที่ไหนคุณสายัณห์ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตนก็อยู่นั่นเช่นกัน ส่วนกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกกต.กล่าวถึงว่ามีความผิดนำโลโก้พรรคอื่นมาแอบอ้างนั้นยืนยันว่ายังไม่ได้ทำสักแผ่นให้ไปหาใบเสร็จมาว่ามีการจัดทำไปแล้วทราบดีว่าเรื่องนี้หมิ่นเหม่ผิดกฎหมายจึงไม่ทำแน่นอน ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายสายัณห์ยุติธรรมจะทำปฏิทินรูปตัวเองคู่กับนายกรัฐมนตรีว่า เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามกฎหมาย ฉันไม่ได้ทำฉันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแก้ไขได้ก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องมันก็จะมาโทษเราไม่ได้หรอก นี่เป็นความเห็นของพลเอกประยุทธ์ เมื่อทราบเรื่องปฏิทินภาพนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ได้พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ถามตอบแหละครับว่าตกลงทำปฏิทินรูปแบบแบบนี้สวัสดีปีใหม่ปีหกหก แล้วก็มีโลโก้พรรค ทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ย้ายพรรคพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยมันผิดหรือไม่ คุณวิษณุบอกว่ายังไม่เห็นปฏิทินดังกล่าวและก็ไม่ทราบเรื่องนี้แต่ช่วงนี้ใครจะทำอะไรก็อย่าให้ผิดกฎเหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่กกต.ประกาศเพียงแต่ไม่ได้บอกวันเริ่มต้นกับวันสิ้นสุดเอาไว้เท่านั้นช่วงนี้ยังอยู่ในกรอบของหนึ่งร้อยแปดสิบวันอยู่ สำหรับในส่วนของการจัดทำของแจกในช่วงปีใหม่ต้องระมัดระวังเพียงใดถึงจะไม่ผิดกฎหมายตามกกต.ผู้สื่อข่าวก็ถามเรื่องนี้กับคุณวิษณุนะครับคุณวิษณุบอกว่า ทำได้แต่ต้องระมัดระวังเพราะการแจกตามประเพณีนิยมที่ให้กันก็เปรียบเสมือนเป็นการไปร่วมงานแต่งงานแล้วได้รับของขวัญวันแต่งงานมา คุณวิษณุก็เปรียบเทียบแบบนี้นะครับซึ่งประเพณีนิยมก็คือเป็นประเพณีนิยมที่ให้การแบบพอสมควรอย่างไรก็ตามการแจกปฏิทินคงไม่เป็นอะไรเพราะยังไม่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งแต่ถ้ามีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งแล้วจะทำไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรดังนั้นจะขึ้นกล่าวอวยพรบนเวทีแต่งงานก็ยังสามารถทำได้ โดยนายวิษณุกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับว่าขอให้ทุกคนศึกษาประกาศของกกต.ให้ดีเพราะแต่ละคนก็เคยหาเสียงเลือกตั้งมาแล้วก็คงรู้อยู่แล้วว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีหากใช้ตำแหน่งเพียงอย่างเดียวสามารถทำได้เช่นการแจกไดอารี่หรือว่าการแจกปฏิทิน มีความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์ Facebook เพิ่มเติมนะครับถึงกรณีนี้ ถึงกรณีที่คุณวิษณุ พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ คุณสมชัยบอกว่า เทพวิษณุ เทพวิษณุนี่คงไม่หมายถึงเทพตามพราหมณ์อินดูนะครับแต่ว่า น่าจะหมายถึงรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ คุณสมชัยบอกว่าเทพวิษณุบอกแจกปฏิทินไม่น่าจะผิดเพราะยังไม่มีกฤษฎีกาเลือกตั้ง ท่านลืมเรื่องกรอบหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วใช่ไหม การขึ้นป้ายมีชื่อพรรคและสัญลักษณ์คล้ายโลโก้พรรค ท่านบอกพรรคไม่ฟ้องก็ไม่ผิด อยากเชื่อเทพวิษณุก็ตามใจแต่หากพื้นที่ไหนมีไวนิลปรากฏรูปแบบตามแบบนี้แค่แผ่นเดียว คุณสมใจบอกว่าผมร้องกกต.ยุบพรรคทันทีครับ สำนักข่าว Today ข่าวความรู้ดู Today